กับท่าทีการตัดสินใจเข้าร่วมของพรรคประชาธิปัตย์กับรัฐบาลนายกอิงว่าเส้นทางพรรคการเมืองที่เป็นสถาบันการเมืองเนี่ยหลังจากนี้จะเดินไปยังไง
โอ้ ในพรรคกรรมการบริหารพรรคโหวตเอกฉันท์แต่สมาชิกพรรคทยอยลาออก
ใช่ไหม
อ่า
ทยอยลาออกและก็มีในอะไรนะในพวกออนไลน์ต่างๆคอมเมนต์
ถล่มยับเลยครับ
ลบเลย
ลบเลยเหรอ
ลบเลยนะเพราะฉะนั้นเส้นทางประชาธิปัตย์ถึงเสี่ยง
ประชาธิปัตย์ ที่ ยืนอยู่ยาวนานปัจจุบันสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
อ่า อืม
ครับ
มติของคณะกรรมการบริหารเห็นด้วยเป็นเอกฉันท์ในการเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อไทยครับ
อ่ะ หลังจากที่บอกว่าเอ้ยรอเทียบเชิญเขามาเชิญ
อ่า
ครับ
สุดท้ายหลังจากที่พลังประชารัฐออกก็ดึงประชาธิปัตย์เข้า
นี่คือเหตุผลวันที่มีการเทียบเชิญไปนะทางฝั่งเลขา
อ่ะ อืม
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยบอกว่าสิ่งที่เห็นตรงกันก็คือประเทศถอยหลังไปหลายปีแล้ว
อืม
อ่า
ถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าร่วมกันส่วนความไม่เข้าใจ
อ่า
หรือขัดแย้งขอให้ทิ้งไว้ข้างหลังโอ
ทิ้งไว้ข้างหลัง
อ่า
้
อ่า
เลขาประชาธิปัตย์ว่าไง
เลขาประชาธิปัตย์บอกนับเป็นสิ่งที่ดีงามมาก
อ่า
ครับ
ๆเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วแต่ปัจจุบันเราต้องเดินหน้าไปด้วยกันมันเป็นสิ่งที่ดีงาม
ดีงามเพราะฉันจะได้เป็นรัฐมนตรี
เป็นหมอเหรอ
นี่ไปดูนะประชาธิปัตย์
ครับ
อ่า
เพื่อไทยเนี่ยนะฮะ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นศัตรูทางการเมืองมันยาวนาน
ถ้าถ้าถ้านับจากวันเลือกตั้งครั้งแรก
อ่า
อ่ะ
ก็คือปีสี่สี่
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีหกมกรา
อ่ะ
สี่สี่
อ่ะ
เริ่มต้นของไทยรักไทยนี่สองสี่แปดเลยเหรอ
สองสี่แปดประชาธิปัตย์หนึ่งสองแปด
โอ้โหแพ้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
นะฮะ และพออ่าปีสี่แปดเนี่ยนะครับคุณทักษิณไทยรักไทยสามเจ็ดเจ็ด
โอ้นี่แกปห่างมากนะ
เพราะว่าตอนนั้นมีมันมีปัจจัยเรื่องสึนามินะ
อันนี้ห่างมาก โอ้
อ่า
ฮะ
ถล่มทลาย
เลือกตั้งหลังสึนามิ
คือใต้ที่ไม่เคยได้เลยยังได้หนึ่งเสียงเลย
หนึ่งเสียงกฤษ
อ่า
โอ้นี่กฤษศรีกว่าพังงา
ศรีฟ้าพังงา นะฮะ
เสร็จแล้วพอมีการยุบพรรคไทยรักไทย
อ่า
มาตั้งในนามพรรคพลังประชาชนเนี่ยนะคุณสมัครสุขไอ
พลังประชาชน สองสามสาม
สองสามสามคุณอภิสิทธิ์หนึ่งหกสี่ก็เริ่มใกล้นะใกล้ใกล้กันมาหน่อยนะปีห้าศูนย์ใกล้มาหน่อย
หนึ่งหกสี่ อ่ะเริ่มใกล้ปีห้าศูนย์นะฮะ แต่ว่าห่างออกไปอีกตอนปีห้าสี่
อืมห้าสี่ห่างเลย
ห้าสี่
เพื่อไทยสองหกหก
สองหกห้า
อ่าสองหกห้าครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์อ่า
อภิสิทธิ์
ประชาธิปัตย์หนึ่งห้าเก้า
อ่า
อืม
หลังจากนั้นเพื่อไทยอีกรอบหนึ่งชุดอภิสิทธิ์เหลือห้าสิบสามคนครับ และรอบสุดท้ายจุรินทร์เหลือยี่สิบห้าคน
ตัวแปรสำคัญนะจะเห็นว่าเส้นกราฟของสองพรรคทั้งเพื่อไทยและประชาธิปัตย์เนี่ยดิ่งลงมาตอนปีหกสองเนื่องจากมีตัวแปรการก่อกำเนิดของอนาคตใหม่
ของอานอมการอนาคตใหม่และพลังประชารัฐ
แต่สิ่งที่เห็น
ถูกต้องมาแชร์
สิ่งที่เห็นก็คือประชาธิปัตย์เป็นเบี้ยล่างมาตลอดครับ
เออ
แล้วรอบนี้กลายเป็นเบี้ยล่างอีก
อ่า
และการเข้าร่วมรัฐบาลเนี่ยถามว่าตอนนี้ คุณทักษิณและเพื่อไทยเนี่ยปฏิบัติการเรื่องหนึ่งเนี่ย
ครับ
ครับ
เป็นปฏิบัติการที่ใครก็ไม่คาดคิด
อืม
แปรเปลี่ยนศัตรูมากลายเป็นมิตรหมดเลยอ่ะ
อ้าวเพราะว่ามันมีศัตรูที่ใหญ่กว่าสีส้มอยู่ ก็เลยกวักมือศัตรูร่วม
เอ้าเราไม่เคยเห็นลุงตู่สู้กับทักษิณแทบตายสุดท้ายมาเป็นมิตรทางการเมือง
อ่า
เป็นเหรอ
เราเห็นประชาธิปัตย์สู้กันแทบตายสุดท้ายมาเป็นมิตรกันทางการเมือง
เพราะอย่างที่ผมบอกไงมีศัตรูร่วมกันแล้ว
โจทย์ตัวใหญ่คืออยู่ตรงโน้นใช่ไหม
สีส้ม
อืม
สีส้ม
อ่า
จึงเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองและตอนนี้ล้มป่าลอยต่อได้แล้ว
อ่า
ครับ
ประชาธิปัตย์เข้าร่วมล้างประชาธิปัตย์ไหม
ชัวร์
ชัวร์เลยเหรอเอ้าแล้วคนประชาธิปัตย์ไม่คิดอ่ะ
ชัวร์ อนาคต คนประชาธิปัตย์ตอนนี้ที่เข้าเนี่ยคิดถึงอะไรก่อนรู้ป่ะอนาคตค่อยว่ากัน
อ่า
ตอนนี้เอาอำนาจก่อน
เอาปัจจุบันก่อน
เอาละก่อน
เอาอำนาจก่อน
และในการและการในการประชุมพรรค
โอ
สุด้ท้ายเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมามีมติที่ประชุมของพรรคประชาธิปัตย์นะให้
อ่ะ
อืม
เข้าร่วม ไปฟังทิศทางแนวทางความชี้แจงจากหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ครับ
หนึ่งก็คือมติของพรรคประชาธิปัตย์ มีมติ ที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ในส่วนกรรมการบริหารซึ่งมีการประชุมก่อน ก็มีมติเป็นเอกฉันท์ในการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ในส่วนของ การประชุมร่วมสสนะครับ การประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารก็มีมตินะครับ ในการที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ เราก็มีการพูดถึง ในการที่เราจะเข้าร่วมรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกับพรรคแกนนำในการที่จะนำจุดยืนและก็นโยบายของเราบางเรื่องเนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาในการร่วมรัฐบาลครั้งนี้นะครับ ไม่ว่าจะหนึ่งก็คือสิ่งที่เรา ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่คือหัวใจสำคัญนะครับ เรื่องที่สองก็คือ เรื่องปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนะซึ่งตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไข เหมือนครั้งที่แล้วที่เราร่วมรัฐบาลในรอบที่แล้วนะครับว่าต้องมีไม่มีการเกิดขึ้นในครม.ชุดนี้นะครับ เรื่องที่สามคือเรื่องการกระจายอำนาจ ซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นที่เรียกร้องของพี่น้องประชาชนที่อยากจะเห็นท้องถิ่นได้รับการพัฒนานะครับและเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของที่ดินทำกิน พร้อมๆกับราคาสินค้าเกษตรตรงนี้ครับก็จะเป็นการไปพูดคุยกับแกนนำว่าจะต้องนำนโยบายตรงนี้เนี่ยบรรจุไว้ในการแถลงนโยบายของรัฐบาลในโอกาสที่จะมาถึงนี้ครับ
นั่นคือเหตุผลของประชาธิปัตย์
อ่า อ่าแต่ก่อนที่การแถลงเนี่ยมันมีขั้นตอนการประชุมหลังจากรับเทียบเชิญบ้างเนี่ย
ถึงพฤติกรรม ครับ
มันประชุมมันชุมสสและประชุมกรรมการบริหาร
กรรมการ ประชุมสสประชุมกรรมการบริหารก่อน
อ่า
แล้วเอากรรมการบริหารร่วมสส
อ่า
กรรมการบริหารมีมติเอกฉันท์นะ
อ่า
ไม่มีใครคัดค้านสามสิบแปดเสียง เป๊ะเลย
<laughs> รึบเลย
เป๊ะเลย
อ่ะ แล้วก็มีการประชุมหลังจากนั้นเอามติกรรมการบริหารมาประชุมร่วมกับสสมีสสค้านสี่คนพอนึกออกไหมใคร
ไปแจ้งสส
เออ
หนึ่งคือลุงชวนแน่นอนเพราะแสดงจุดยืนชัดเจน
อ่า อ่า
ชวนหลีกภัยต่อมาไม่ใช่ใครบัญญัติสิบประการ
อ่า
นี่เนี่ยเขาเนี่ยเนี่ย
อ่าและคนต่อมาคือจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
และอีกคนหนึ่งอ่ะ
อีกคนสรรเพชรบุญญามณี
อ่านะ
นี่จุดยืนเขาชัด
อ่าแล้วก็ทำจะทำหนังสือถึงเพื่อไทย
อืม
ครับ
อ่า
เพื่ออได้มีการพูดคุยกันเรื่องร่วมรัฐบาลส่งรายชื่อ
อ่า
น่าจะส่งไปก่อนแล้ว
เสร็จแล้วมันต้องพิธีกรรมต้องมีทีฮะ
อ๋อ
อ่ะ
เสร็จแล้วก็มีมติต้องส่งรายชื่อนะประชาธิปัตย์เขาต้องเป็นที่ประชุมนะ
เออที่ประชุมแต่ว่าก่อนจะมีมติส่งรายชื่อเนี่ยมีบางคนเอาตัวเองเนี่ยไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว
อ่า
เช็คได้ตรวจก่อนตรวจก่อน
อ๋อ อันนั้นวิ่งเร็วไปหรือเปล่า
แล้วก็สองรายชื่อตามที่เป็นข่าวนะครับคือหัวหน้าพรรคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ครับ อ่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณเดชอิศขาวทองเนี่ยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วย
เอานี่
นี่ไม่พลิกโผเลยเหรอ
สาธารณสุข
นี่มีนี่ผมสงสัยมากเลยนะ
ไม่พลิกไม่ ครับ
มติอันเป็นเอกฉันท์ของพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้าร่วมรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เอาเอาเอาลุงช้างก่อนลุงช้างคิดว่าประชาธิปัตย์ได้หรือว่าเสีย
เสีย
ทำไมเสีย
คือมันมีได้ได้เรื่องหนึ่ง
อ่า
ครับ
ได้ตำแหน่งรัฐมนตรี
ได้อำนาจมา
ได้อำนาจ
แล้วแล้วได้อะไรอีก
ได้ผลประโยชน์
อ่าแล้วที่เสียล่ะ
เสียคือคะแนนนิยมหาย
เสียคือจำนวนสสในอนาคตไหม
อนาคตเพราะคนที่ไปอาจจะไม่คิดอยู่ประชาธิปัตย์แล้วก็ได้
เฮ้ยเขารักพรรคเขารักพรรค
มันมี มันมีพรรคบางพรรคเนี่ยกวักมือชวนว่ามาร่วมรัฐบาลแล้วกันด้วยกันและคราวหน้า
อ่า เฮ้ยไอ้นั่นมันไอ้นั่นเป็นพรรคทุนแต่ประชาธิปัตย์เขาไม่มีนายทุน
โอ้ตอนนี้ไปอย่างนั้นนะ
อ้าวอันนี้พี่ช้างว่าพี่วีล่ะลุงวี
อะไร
ลุงวีว่าประชาธิปัตย์เข้าร่วมเนี่ยได้หรือเสีย
คือประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์เนี่ยฐานที่มั่นอยู่ทางภาคใต้
อ่า
แล้วก็คนทางภาคใต้เราเห็นแล้วไม่ว่าไม่ว่าเพื่อไทยจะเด่นที่ไหนหรือว่ากวาดมาทั้งประเทศยังไงเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ได้ภาคใต้
แต่ไม่เคยได้สสในภาคใต้
อ่า
เพราะจุดยืนของฐานเสียงประชาธิปัตย์ในภาคใต้คืออยู่ตรงข้ามกับทักษิณ
อ่า
อ่า
และเพื่อไทยไทยรักไทยมาตลอด
อืม
อ่า
แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยประชาธิปัตย์เข้าร่วมกับสิ่งที่เขาไม่ชอบเนี่ย
อ่า
ไอเนี้ยฐานเสียงประชาธิปัตย์หายเลย
อ่า
แล้วประชาธิปัตย์จะยืนอยู่ได้ไหมในอนาคตที่ลุงวีประเมิน
ก็ต้องไปก็ต้องไป rebrand ใหม่หมด
ก็
เอา
ต้องโอ้เยอะ
ก็ไม่เป็นไร
ตกลงว่าได้ตกลงว่าได้หรือว่าเสีย
เสีย
เสียอะไรบ้าง
ก็เสียฐานเสียงใหญ่เนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยอยู่ได้เพราะอะไรผู้สนับสนุน voter
อ่า อ่า
ผมว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเสียผู้เสียคนเหมือนกันนะรอบเนี้ย
เอาตกลงเนี่ยคือมีคำตอบอยู่ในใจแล้วอ้าว
รอบนี้นะ